จะไงคะคุณนาเราจะมาจัดอันดับผีที่เราจะเจอในคืนนี้ว่าผีตัวไหนจะน่ากลัวที่สุด อันนี้ตัวอะไรอะ่ะทำไมอ้าปากงั้นแหม ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว อันนี้ฉันให้กลางๆ5ไหนตัวต่อไป อะไรเนี่ยหน้าขาวมากคุณพี่ใช้รองพื้นเบอร์อะไร ให้อันดับ6ไม่น่ากลัว ไหนตัวนี้อะไรวายตายแล้วเล็บยาวมากทำเล็บร้านไหน ไม่น่ากลัวเลยอะ9 9ไป9ไป อุ้ยตายแล้ววันนี้น่ากลัวอยู่นะแก คุณพี่ทำไมปากดำขนาดนั้นเคี้ยวหมากเหรอ โอ้โห น่ากลัวอยู่นะ ถ้าฉันเจอแบบนี้ฉันให้อันดับ3ว่ะ เว้ยนี้อะไรเนี่ยตาขาว โอ้ยไม่น่ากลัว ไปไปไปอันดับ8ไหนวายคุณพี่ผีมุดผ้าห่มปะเนี่ย เฮ้ยก็แอบน่ากลัวอยู่นะ ถ้าเจอตัวจริงแบบนี้ตอนคืน อันดับ4ไป วาย นี่อิดปะเนี่ย แกถ้าเจอผีตัวตลกตอนคืน น่ากลัวนะ น้องไม่น่ารัก อันดับ2ไหน วายน้องหมาน่ารักอ่ะ ไปไปอันดับ10ไหน อันนี้อะไรอ่ะ คือผู้หญิงเหรอ เออ ไม่เห็นน่ากลัวเลยอันดับ7ไป โอ้โห อันนี้อันดับ1แกไม่ไหว อันนี้น่ากลัวจริง พักก่อน เพื่อนๆว่าผีตัวไหนน่ากลัวที่สุด คอมเมนต์เลย